โยมคงรู้สึกเหมือนกันนะโยมว่าเรื่องบางเรื่องของคนบางคนเราก็ไม่ได้รู้เรื่องของเขาทุกเรื่องแล้วการที่เอาเรื่องของเขามาพูดโดยที่เราก็ไม่รู้จริงเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และเราก็ไม่ได้เป็นเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีเจตนาย,ยัางไงก็จะเป็นกรรมเข้าปากของเราเองได้ง่ายได้เหมือนกันพยายามระวังทุกวันนะโยมว่าการที่จะพูดเรื่องของคนอื่นโดยที่เราก็ไม่รู้จริงเรื่องของเขากลัวเหลือเกินว่า กรรมทางปากกรรมทางวาจามันจะตามเราทันกรรมของเก่าที่เราทําไว้ด้วยวาจาก็ไม่รู้ว่าอดีตกรรมเราทําอะไรไว้บ้างและเราได้ใช้กรรมนั้นไปมากน้อยแค่ไหนและกรรมนั้นกําลังจะถึงเมื่อไรและถ้าหากว่าไปสร้างกรรมเพิ่มใหม่อีกด้วยการพูดคุยเรื่องของคนนั่นคนนี้โดยที่เราก็ไม่รู้จริงเราก็ไม่ได้เป็นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเขาทําไมเขาต้องตัดสินใจทําแบบนั้นเขามีเจตนาย,ยังไง มันก็มีตั้งหลายเขาอยู่นะว่าเขาคิดยังไงเขาทำเพื่ออะไรนะและเขามีเหตุผลยังไงเขามีสภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นแบบไหนเขาทำจริงไหมนะก็ต้องพิจารณาไตรตรองเยอะพอสมควรอาตมาก็พยายามพิจารณาอยู่เหมือนกันกลัวนะกลัวกรรมทางปากนะซึ่งมันก็เป็นวจีกรรมที่ค่อนข้างมีผลรุนแรงนะหรือว่านะการที่ พูดจนติดปากบางทีก็กลายเป็นนิสัยของเราไปนะการวิจาร์ณคนอื่นนู่นนี่นั่นไปก็จะกลายเป็นนิสัยที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็มักจะพูดถึงบุคคลที่สโดยที่เราก็ไม่รู้จริงว่าเขาคิดยังไงและทำไมเขาต้องทำแบบนั้นก็จะพยายามระมัดระวังเพื่อที่จะให้เกิดกรรมในข้อของวาจีกรรมให้ได้น้อยที่สุดเพราะว่ากรรมทางวาจากรรมทางปากเกิดขึ้นได้ง่ายเหลือเกิน และมีเรื่องที่จะล่อตาล่อใจล่อจิตเราให้วิจารณ์คนวางคนได้โดยที่เราไม่รู้เรื่องของเขาเนี่ยเยอะเหลือเกินในโลกปัจจุบันก็จะพยายามสํารวมระวังเรื่องนี้ให้ได้มากๆขอจเจริญพรเป็นกำลังใจ